สวัสดีครับผมโอ๊ตรถมือสองนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งยี่ห้อนะครับใครที่กำลังมองหารถแนว SUV นะครับอย่าง Honda HR-V อยู่ตอนนี้มีเข้ามา 1 คันนะครับคันนี้เป็นตัวรุ่น 1.8 RS นะครับเครื่องยนต์เบนซินปี 18 ไมล์ 50,000 โลครับสีดำคันนี้ทะเบียน 242 นะครับรถยังไม่ติดจองเพิ่งเข้าร้านมาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่าสภาพรถรับแรกเข้าคันนี้เป็นยังไงนะและที่สำคัญคันนี้มีซันรูฟให้ด้วยนะสภาพสวยมากนะครับแต่ก่อนไปรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ารถมือเดียวไมล์ 50,000 คันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับเมื่อรถเพิ่งเข้าร้านมา ตัวรุ่นนี้นะครับจะได้ไฟหน้าแบบ Full LED นะครับ ไฟ LED แบบนี้นะบอกเลยว่าสว่างมากนะครับเวลาขับตอนค่ำคืนนะครับแล้วก็มีไฟ LED Daytime กระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับ โครเมียมโทนมันจะออกสีแบบรมดำมาแล้วนะครับ อันนี้คือสเปคเดิมโรงงานมาเลยนะครับแล้วก็ได้ไฟตัดหมอกที่เป็น LED มาด้วย นะครับ นะคันนี้มีชุดสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กขอบ 17 นะครับ two-tone 5 ก้านปัดเงาดิสเบรก4ล้อนะครับ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับรถเพิ่งเข้าร้านมาส่วนฟิล์มคันนี้ติดฟิล์มดำมาเลยนะครับจากเจ้าของเดิมนะครับแล้วก็ มีนี่นะครับ นี่นะครับมีกล้องด้านหน้ามาให้นะครับเป็นกล้องตรวจจับระยะนั่นเองนะครับกระจกทุกบาน part เดิมมี Honda Lane Watch มาให้นะครับบริเวณกระจกด้านซ้ายนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับกุญแจก็จะเป็น keyless นะครับ นี่นะครับมือจับเป็นโครเมียมกุญแจเป็น keyless อันนี้ผมให้ดูรายละเอียดรอบๆตัวรถก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวต้องมีเก็บงานเพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ แปะกันรอยนะครับติดมาจากโรงงาน นะครับ ส่วนหลังคานะครับคันนี้ก็จะมีซันรูฟมาให้นะตัวรุ่นนี้มีซันรูฟเดี๋ยวผมเปิดเล่นให้ดูนะครับเสาวิทยุเป็นแบบครีบฉลามนะครับสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ครบนะครับตรงนี้ไม่มีรอยแตกหักรอยขีดข่วนหนักๆมาไม่มีนะครับแล้วก็ตัวรุ่นนี้ความพิเศษนะครับที่เปิดประตูอยู่บริเวณนี้เสา C นะครับ เผื่อใครยังไม่ทราบนะบางท่านนะครับคันนี้มีมาให้จากตำแหน่งนี้เครื่องยนต์เบนซิน เหลี่ยมสันชัดเจนนะครับไฟท้ายเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยไฟท้ายรุ่นนี้ดีไซน์สวยนะฮะ ไฟเบรกไฟหรี่เนี่ยเป็น LED แบบ tube นะครับแล้วก็ตัวไฟเบรกเนี่ยจะเป็น LED นะครับตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของตัวไฟถอยนะครับนี่ไฟเลี้ยวนะสภาพสวยเลยนะครับขอบคิ้วท้ายโครเมียมมีกล้อง1ตัวนะครับอยู่บริเวณนี้ใต้โลโก้นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ RS นะครับคันนี้เป็นตัวรุ่น RS ตัวท็อปสุดเลย นะครับนะรถสวยๆนะครับป้ายแดงนะครับ 1,119,000 บาทนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้แต่ตอนนี้คันนี้เหลืออยู่แค่ 639,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 10,000 เศษๆเท่านั้นนะครับใครที่รู้ตัวว่ารายได้ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับมีเครดิตอายุงานเกิน 1 ปีอยากได้รถประเภทนี้ไว้ใช้งานเป็นทั้งรถครอบครัวก็ได้เป็นรถไว้ขับรถเร่งก็ได้นะครับได้หมดเลยคันนี้นะ SUV crossover นะน่าใช้โฉมนี้ผมบอกเลยนะครับผมนะแล้วก็เท่านั้นไม่พอนะครับด้านท้ายมีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดซ้ายขวา มีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดซ้ายขวานะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ประตูท้ายให้ดูด้านใน พอเราเปิดเข้ามานะครับคันนี้ ภายในนะครับ กว้างเบาะพับได้นะครับเบาะพับได้มีถาดท้ายนะครับมีถาดท้ายมาให้ มีไฟส่องสว่างนะครับนี่นะมีไฟส่องห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับตรงนี้จะเป็นตัวกิ๊บล็อกนะครับไว้ปลดเวลาพับเบาะนะครับแบบนี้นะครับ จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ นะครับ มันจะเอียงองศาได้อีกประมาณนี้นะครับตรงนี้นะเบาะพับได้แบบ 60-40 แบบแบนราบเลย นะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างรถนะครับการันตีว่าไม่มีการชนหนักอยู่แล้วนะครับโครงสร้างที่เห็นหัวน็อตที่เห็นนะครับตรงนี้เดิมหมด อันนี้คือเดิมๆเลย นะครับ โครงสร้างรถเดิมไม่มีการชนหนักแน่นอนการันตีนะครับส่วนตัวฝาท้ายก็เช่นกันนะครับ ฝาท้าย ไม่มีริ้วรอย นะครับไม่มีรอยกระแทกตรงนี้ที่เห็นเป็นสภาพตามการใช้งานนะครับพวกคราบเลอะพวกนี้เดี๋ยวเราล้างเราทำสปาอีกรอบหนึ่งนะครับรับรองว่าออกมาสวยเหมือนใหม่แน่นอนนะครับ นะเราขายรถปรับสภาพนะครับเราต้องบอกแบบนี้นะรถคันนี้เดี๋ยวไปเข้าขัดสีขัดเคลือบทำความสะอาดฆ่าเชื้อ นะครับลูกค้าได้รถสวยและดีไปใช้แน่นอนนะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะผมเปิดมานี่แอร์เย็นมาก ภายในสีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้า นะครับนี่ให้ดูก่อนนะครับรายละเอียดนะครับรายละเอียดภายใน เลขไมล์ผมให้ดูเลขไมล์เลย เลขไมล์ 50,000 นะครับไมล์ 55,000 พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังแบบ soft touch นะครับมี cruise control นะครับคันนี้มี cruise control มีตรงนี้จะเป็นสวิตช์ในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับพอเรากดนะนี่ จะเป็นอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ ที่ผมกดอยู่นะ แล้วก็ด้านซ้ายจะเกี่ยวกับโหมดความบันเทิงนะครับพวกวิทยุ นะครับ วิทยุเนี่ยที่หน้าจอนะครับเลือกซอสข้อมูลนะครับนี่วิทยุ เพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับใช้งานทำงานได้ปกตินะเท่านั้นไม่พอนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้แล้วก็มี paddle shift ด้านซ้ายเป็นลบ ด้านขวาเป็นบวก นะครับเรียกได้ว่าออปชั่นจัดเต็มเท่านั้นไม่พอนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้และมี Honda Lane Watch พอเรากดตรงนี้นะครับ จะไปโชว์ที่จอกลาง นะครับ ตัวออปชันตรงนี้นะครับสามารถทำงานได้ 2 แบบนะครับอย่างแรกแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่หรืออย่างที่ 2 เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายกล้องจะทำงานแบบนี้นะครับเพื่ออะไรเพื่อดู ว่าด้านซ้ายเรามีรถคันไหนมาไหมนะครับอันนี้เป็นตัวความปลอดภัยที่เขาให้มานะสำหรับ Honda Sensing ตัวนี้นะ แล้วก็กล้องมองหลังมีมาให้ด้วย ปรับมุมมองได้ 3 มุมมอง มุมมอง wide มุมมองปกตินะครับ แล้วก็มุมทิวมุมตัดท้ายตัวรถนั่นเอง นะ แล้วก็ได้ Air Auto Push Start Engine นะครับ คอนโซลกลางเกียร์สีดำเงา มีเบรกมือไฟฟ้า และเบรกโฮ นะครับ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮเท่านั้นไม่พอ กระจกนะครับ ตัดแสงออโต้นะ แล้วก็นี่เลย ไฟส่องแผนที่เป็น LED นะครับ ไฟส่องแผนที่ LED เพดานเนี่ยเป็นสีดำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นม่าน ผมเปิดนะครับผมเปิดม่านนะครับ คือกระจกตัวซันรูฟเนี่ยคือเป็นบานใหญ่เลย ค่อนข้างที่จะกว้าง นะครับ นี่ผมให้ดูนะ นี่ น่าใช้งานมากๆ ในราคาแค่ 600,000 กว่าสำหรับ Honda HR-V คันนี้นะครับ สวยน่าใช้งานนะครับ แล้วก็รายละเอียดตัวคอนโซลนะครับแอร์นะครับ ภายในไม่ช้ำ ภายในไม่ช้ำนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยภายในไม่ช้ำ นะครับ รีบตัดสินใจนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ใครที่หาอยู่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ รีบติดต่อเข้ามา 0984465222 นะครับ รถคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับ เป็นรถสวยสภาพเดิมมือเดียว ดูนะครับ แผงแดชบอร์ดระบบ central lock กระจกเปิดปิดไฟฟ้าทุกบาน ออโต้คู่หน้า นะครับ การันตีว่ารถไม่มีการโดนหนักมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ของที่ร้านนะครับ เราค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็คัดรถมานะ นี่นะครับ ตัวซันรูฟนะครับ เบาะด้านหลังพับได้อย่างที่ผมบอกไป พับแบบนี้เลย ผมทำให้ดูนะครับ พับแบบ 100% นะครับ พับได้แบบ 100% แล้วก็โครงสร้างตัวรถก็คือโครงสร้างเดิม นะ โครงสร้างตัวรถนี่คือโครงสร้างเดิมเลย การันตีนะครับ แผงประตูด้านในนะบุหนัง ตรงนี้เป็นบุหนังนุ่มๆหมด ตรงนี้ก็หนังไม่มีฉีกขาด นะครับ นะครับ ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทครับ คันนี้ไม่แพงนะ ผมบอกเลย ถ้าออกห้างป้ายแดงเราจัดยอดเต็มเนี่ยมีผ่อนอยู่ประมาณสัก 14,000 15,000 ต้องมี นะครับ มาดูฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับ ตัวเบาะสวยนะครับ สามารถพับ แบบนี้ได้ นี่นะ เบาะเอาตั้งขึ้นแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าต้องการจะขนของนะครับ แล้วก็ตัวหัวหมอนตัวเบาะด้านหลังนี่สภาพสวยมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ นะครับ แผงประตูด้านในกระจก part เดิม ตรงนี้รายละเอียดไม่มีฉีกขาดนะครับ แผงประตู นะ อันนี้คือรถเกรด A นะครับ เดี๋ยวพอขัดสีมาอีกทีมันจะสวยมากนะสำหรับคันนี้ โครงสร้างนะครับเสา A การันตีว่าไม่มีการชนหนักมานะครับ ผมให้ดูทั้งเสา A แล้วก็เสา B เลย นะครับ ให้ดูทั้งเสา A เสา B แล้วก็ตัวแผ่นเพจ เครื่องยนต์ R18 นะครับ เพจสีดำ นะ เบาะนะครับ เบาะหนัง เบาะหนังสภาพสวย รายละเอียดตัวคอนโซลนะครับ ตัวคอนโซล แล้วก็ด้านใต้คันนี้จะมีช่องจ่ายไฟ power outlet นะครับ HDMI USB แล้วก็วางของได้ชาร์จมือถืออะไรตรงนี้ได้เลย สามารถวางตรงนี้ได้เลย นะครับ โดยรวมนะครับ น่าใช้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ Honda HR-V ตัวรุ่น RS เลยนะครับ เรียกว่าตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับ ผ่อนเบาๆนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องและโครงสร้างด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าสภาพเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ เอาละครับมาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดของห้องเครื่องนะครับ คันนี้เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.8 ลิตรนะครับ 141 แรงม้านะครับ Single Overhead Camshaft 16 วาล์วนะครับ อันนี้รายละเอียดเครื่องยนต์เดิมเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวกล่อง ABS นะครับ ก็สภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ นะ อันนี้ผมให้ดูก่อนนะ ให้ดูรายละเอียดในห้องเครื่อง นะครับ ตัว เบ้าซุ้มโช้คนะครับ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ แบตเตอรี่ของ FB ตรงนี้เดี๋ยวเช็คแบตอีกทีนึงนะว่าแบตกี่ปี แล้วไฟเป็นไงตรงนี้เราเช็คระบบไฟให้นะครับ โครงสร้างเดิมหัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์บาร์โค้ดนะครับ ติดอยู่ครบนะครับ ที่ฝากระโปรง แล้วก็ตัวแผ่นพลาสติกปิดตัวคานด้านหน้านะครับ พวกกิ๊บล็อกพวกนี้ไม่มีหลุดไปไหนนะครับ แล้วก็คานหน้านะครับ ตรงนี้ก็คือเดิมเช่นกัน นะครับนี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ครูน็อตต่างๆ โครงสร้างด้านหน้าเดิม เบ้าซุ้มโช้ค นะครับ ตะเข็บเดิม ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรง part เดิมนะครับ ตรงนี้ฝากระโปรง part เดิม แผ่นกันความร้อนก็ยังสภาพโดยรวมโอเคอยู่ นะครับ แล้วก็ตัวชายฝากระโปรงด้านในนะครับเนี่ยผมแงะให้ดูเลย สีไม่มีกระเทาะนะครับ ตรงนี้นะครับ สีไม่มีกระเทาะเลยนะครับ สีไม่มีกระเทาะ แล้วก็สติกเกอร์มกสีเขียวติดอยู่ครบนะครับ คือฝากระโปรงของ HR-V จะมีอยู่ 2 จุดนะ สติกเกอร์ที่ต้องแปะนะครับ คือตรงนี้สีเขียวแล้วก็ตัวบาร์โค้ดด้านใต้ นะครับ ก็โดยรวมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับสำหรับรถ SUV นะขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป นั่งได้ 4-5 ท่านนะครับ แล้วก็ค่างวดเบาๆ ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทนะครับสำหรับ Honda HR-V ตัวท็อปตัวรุ่น RS เลยคันนี้ปี 18 ไมล์ 50,000 กว่าโลนะครับ 639,000 บาทนะครับ จัดยอดเต็มได้เลยนะครับ ยอดจัดสูงสุดได้ถึง 120%ทุกอาชีพจัดฟรีดาวน์ได้นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะ ถ้าสนใจก็โทรหาผมก่อนเลย นะครับ ผมแนะนำแบบนี้นะ แต่ละไฟแนนซ์แต่ละที่แต่ละเต็นท์นะครับ แต่ละบริษัทเงื่อนไขไม่เหมือนกันของเพชรยนต์นี้ได้ดีที่สุดนะครับ ถ้าไม่เชื่อลองติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะ เพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าได้รถไปใช้ แล้วก็ไม่อยากให้ลูกค้าติดแท็กซิ่งเวลาจัดไฟแนนซ์นะครับ มันเสียเวลามันเหนื่อยนะ ผมเข้าใจคนที่อยากได้รถไปใช้แล้วไปเจอเงื่อนไขที่มัน ไม่ดีที่สุดนะครับ ยังไงก็ผมฝากไว้ด้วยนะโอ๊ตรถมือสองนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ